เมื่อผมซื้อ iPhone 13 Pro Max ในปี 2025 ซึ่งเครื่องนี้ผมได้มาในราคา 10,000 ต้นๆ เพราะฝาหลังเนี่ยมีรอยนิดหน่อย อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยว่าถ้าเอามาใช้ในปี 2025 นี้จะเป็นยังไงกันบ้าง พร้อมแล้วไปดูกันเลย เริ่มกันที่เรื่องดีไซน์ก่อนเลย เรื่องดีไซน์เนี่ยบอกได้เลยว่าสวยเหมือนได้รุ่นใหม่ทำไมนะหรอ ก็เพราะพี่เล่นเหมือนเดิมเลยนี่นา ส่วนเรื่องติ่งนั้นบอกได้เลยว่านี่คือติ่งรุ่นสุดท้าย เวลาใช้ดูซีรีส์ดูหนังทีหรือว่ามีอะไรมาแทะจอ แต่ Apple บอกว่าของพี่ดี เราใช้มา 5 ปีเลยนะ ส่วนเรื่องชิปมากับ Apple A15 เวลาใช้เล่นเกมเหรอ ถ้าเล่นในที่เย็นๆเนี่ยก็เล่นได้นะ แต่ถ้าเล่นข้างนอกเมื่อไหร่เนี่ยก็เหมือนพกเตารีดดีๆตัวหนึ่งเลย ส่วนเรื่อง AI ถึงชิปจะแรงแค่ไหน แต่ก็ทำไงได้ล่ะ ก็เพราะว่าคนเนี้ยเขาไม่ให้รุ่นเก่าใช้อะส่วนเรื่องกล้องน่ะเหรอ มี 3 ตัวนะ แต่ 12 ล้านทุกตัวจ้า จะซูมโหดๆแบบเขาก็ดูเอาเองแล้วกัน แต่โทนภาพมันก็ดีนะ และนี่ก็คือสิ่งที่สรุปจากการใช้ iPhone 13 Pro Max ในปี 2025 เพื่อนๆคิดว่ารุ่นนี้ยังเป็นรุ่นที่น่าใช้อยู่ไหม คอมเมนต์บอกกันหน่อย